บันทึกไทยเบฟหน้านี้ขอร่วมสืบทอดเรื่องเล่าของสายน้ำผ่านเจ็ดท่าน้ำมนต์เสน่ห์แห่งเจ้าพระยา เจ้าพระยาแม่น้ำสายสำคัญของคนไทยที่เต็มไปด้วยเรื่องราวอันล้ำค่าทั้งประวัติศาสตร์ประเพณีวิถีชีวิตและวัฒนธรรม วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหาร พุทธสถานเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขในชีวิต วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร พร้อมสัมผัสวิถีชีวิตพื้นบ้านในอดีตที่หาชมได้ยากในยุคนี้ วัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหารพร้อมสัมผัสวิถีชีวิตของชุมชนกุฎีจีนหรือชาวไทยเชื้อสายจีนที่เก่าแก่กว่า สองร้อย ปี วัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร เรียนรู้ประวัติศาสตร์ชุมชนสี่เชื้อชาติสามศาสนา เอเชียทีค The Riverfront และเกาะติดไลฟ์สไตล์ของแหล่งช้อปปิ้งริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย ท่ามหาราชเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวที่อุดมไปด้วยศิลปะและมรดกทางวัฒนธรรมของชุมชน ยอดพิมาน River Walk สัมผัสกับบรรยากาศโรแมนติกที่โอบล้อมไปด้วยดอกไม้นานาพันธุ์ที่จะสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้พบเห็น บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน